วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ความคืบหน้ากรณีเด็กหญิง 1 ขวบชาวเมียนมา ในอำเภอพบพระ จังหวัดตาก พลัดตกลงไปในท่อส่งน้ำของบ่อบาดาล ลึกกว่า 10 เมตร และมีความกว้างเพียง 30 เซนติเมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สาขาอำเภอแม่สอด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระดมกำลังกว่า 30 คน ลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุบริเวณในไร่สวนเกษตร หลักกิโลเมตรที่ 48 ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ โดยได้นำรถแบ็คโฮและใช้คนขุดเจาะเพื่อช่วยชีวิตเด็กค่ะ โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ทีมกู้ภัยจำนวนมากต่างเร่งรีบทำงานแข่งกับเวลาทุกวินาที ซึ่งช่วงเช้ามืดเจ้าหน้าที่ได้ใช้รถแบ็คโฮ 3 คัน ขุดเปิดหน้าดินลึกลงไป 13 เมตร จากนั้นใช้กำลังพลขุดต่อด้วยความระมัดระวัง ซึ่งพบว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่เร่งขุดดิน ซึ่งเหลือความลึกอีกเพียง 1 เมตรเท่านั้น ก็จะถึงตัวเด็กที่ติดอยู่ในหลุม เด็กมีอาการตอบสนองโดยการส่งเสียงร้องไห้ดังออกมาเป็นระยะ ล่าสุดค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 55 นาที เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเด็กขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางความดีใจของพ่อแม่ และผู้ที่เข้ามาร่วมเป็นกำลังใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่จึงเร่งนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล เนื่องจากมีสภาพอิดโรยค่ะ ทั้งนี้ทีมข่าว WeReport News ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาขาอำเภอแม่สอด หรือ ปภ.แม่สอด ที่ช่วยกันช่วยเหลือชีวิตเด็กน้อยให้รอดปลอดภัยค่ะ